การรักษาโรคโควิด สิบเก้า นอกจากการให้ยาแล้ว อาหารก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้อาการของโรคดีขึ้น และหากกินผิดอาหารก็เป็นส่วนที่ทำให้อาการแย่ลง ดังประโยคที่ว่า you are what you eat กินอย่างไรได้อย่างนั้นค่ะ หนึ่ง อาหารที่กระตุ้นการไอและการอักเสบของร่างกาย จำพวกของทอด ของหวาน และอาหารรสจัด เช่น ไก่ทอด ไข่ทอด อาหารที่มีกะทิเป็นส่วนประกอบ รวมถึงนม เพราะจะทำให้เสมหะเหนียวข้นขึ้น กระตุ้นการไอเพิ่มขึ้น และทำให้ร่างกายมีการอักเสบ สอง อาหารที่ทำให้เกิดการติดเชื้อแทรกซ้อน เช่น ผักสด อาหารดิบ อาหารหมักดอง ส้มตำ ยำรสแซ่บ ลาบดิบ ซึ่งอาหารเหล่านี้จะทำให้เกิดโรคท้องร่วง ท้องเสีย และทำให้อาการทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้น สาม อาหารที่ทำให้โรคประจำตัวกำเริบ เช่น โรคความดันโลหิตสูง ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีเกลือสูง อาหารรสเค็ม อาหารหมักดอง รวมถึงอาหารสำเร็จรูป และ สี่ อาหารที่มีกากใยสูง เช่น เนื้อสัตว์ใหญ่ สเต็ก กะหล่ำปี หน่อไม้ฝรั่ง ซึ่งอาหารเหล่านี้จะทำให้ระคายเคืองกระเพาะอาหาร และทำให้โรคกำเริบมากขึ้นค่ะ ควรเป็นอาหารอ่อนย่อยง่าย เพื่อที่ระบบย่อยจะได้ไม่ทำงานหนัก เช่น โจ๊ก ข้าวต้ม เกาเหลา ต้มเลือดหมู ปลานึ่งขิง ปลานึ่งมะนาว เมนูแซลมอน โยเกิร์ตรสธรรมชาติ รวมถึงกิมจิค่ะ และควรดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ น้ำสมุนไพร น้ำกระเจี๊ยบ น้ำขิง จะเป็นร้อนหรือเย็นก็ได้ รวมถึงน้ำผลไม้สดนะคะ เพราะเมนูต่างๆเหล่านี้จะมีวิตามินดี วิตามินซี แร่ธาตุ สังกะสี โปรไบโอติก และกลูตาไทโอนในปริมาณที่สูง จะทำให้ร่างกายฟื้นฟูได้เร็วขึ้น หายป่วยเร็วขึ้นนะคะ ทั้งนี้ทุกเมนูจะต้องสดสะอาดสุกและไม่หวานนะคะ ต้องกระตุ้นไม่ให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายต่ำ ด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย อย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง พักผ่อนให้เพียงพอ รักษาระยะห่างในสังคม ใส่หน้ากากอนามัยเป็นประจำ ล้างมือบ่อยๆ เพื่อป้องกันไม่ให้กลับมาป่วยซ้ำ